Island Designer ใช้ยังไงเอ่ย ได้มาแล้วแต่ไม่รู้วิธีใช้ วันนี้แอดมินอยู่บ้านจะมาสอนวิธีการใช้งานแอป Island Designer กันนะครับ สวัสดีครับแอดมินอยู่บ้านนะครับ วันนี้แอดมินอยู่บ้านจะมาสอนการใช้แอป Island Designer นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแอปนี้ได้มายังไงและใช้ยังไงกันเลยนะครับ วันนี้เริ่มแรกนะครับ เพื่อนๆต้องมาเช็คดาวของเกาะก่อนนะครับ ต้องได้เกาะสามดาวก่อนนะครับถึงจะได้แอปนี้นะครับ โดยการมาเช็คดาวให้ไปคุยกับอิซาเบลครับ และทำตามแอดมินนี้นะครับ เพื่อนๆเข้าไปหาอิซาเบลที่ศาลากลางครับ และถามเขาเกี่ยวกับข้อ Let's talk about Island Evil นะครับ และอิซาเบลจะอธิบายนะครับว่าเกาะเราได้กี่ดาวแล้วนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับเกาะแอดมินได้ห้าดาวนะครับ โดยการจะทำให้เกาะได้สามดาวเนี่ย เราต้องปลูกดอกไม้กับทำรั้วเยอะๆนะครับ แล้วก็วางเฟอร์นิเจอร์ไว้ข้างนอกนะครับ วางในบ้านเขาไม่นับแต้มนะ โดยการปลูกดอกไม้เทคนิคแนะนำง่ายๆของแอดมินเลยคือประมาณ สองร้อยห้าสิบ ดอกนะครับ และทุกดอกต้องบานหมดนะครับ แล้วก็ถอนหญ้าให้ทั่วเกาะครับ ถอนหญ้าให้หมดครับ จะได้แตะคะแนนแต้มเกาะเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันครับ ในส่วนนี้จะเป็นช่วยการเพิ่มคะแนนแต้มเกาะนะสามดาวทำไม่ยากครับ เมื่อเราได้เกาะสามดาวแล้วนะครับ วันรุ่งขึ้นจะมี เค เค Slider มาแสดงคอนเสิร์ตที่เกาะครับ ซึ่งจะเป็นการจบเนื้อเรื่องของเกมนะครับ เมื่อเราจบเนื้อเรื่องของเกมแล้ว ทอมนุกจะมาหาเราครับ และให้แอป Island Designer นะครับ โดยหน้าตาของแอปนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้นะครับ ให้เราเปิดแอปขึ้นมานะครับ แล้วกดเครื่องหมายบวกนะครับ บนจอยสติ๊กนะครับ ก็จะแสดงหน้าต่างเครื่องมือต่างๆ ที่เราใช้ในแอปนะครับ โดยจะเป็นลายพื้นทั้งหมด สิบ ลายนะครับ แล้วก็แอปขุดน้ำตกกับแอปขุดภูเขานะครับ โดยของพวกนี้นะครับ เราสามารถซื้อได้ที่ตู้นุกไมล์นะครับ โดยใช้นุกไมล์ในการซื้อนะครับ ที่ขุดน้ำตกประมาณ ห้าพัน นุกไมล์นะครับ ภูเขา ห้าพัน เหมือนกันครับ ส่วนลายพื้นต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยควรเก็บลูกไม้ไว้สักประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น นะครับ ในการซื้อลายทั้งหมดพวกนี้นะเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวไปแต่งเมืองกันเลยครับ วิธีการใช้นะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกนะครับ และเลือกสิ่งที่เราต้องการจะใช้นะครับ วันนี้แอดมินจะเริ่มด้วยการใช้แอปขุดภูเขานะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ไปหาพื้นที่ที่เราต้องการจะขุดหรือเจาะนะครับ โดยตัวนี้จะได้ทั้งขุดทั้งเจาะนะครับ โดยการขุดภูเขาเนี่ยสามารถขุดได้ไม่เกินสองชั้นนะครับ คือชั้นพื้นล่าง ชั้นบน แล้วก็ชั้นบนอีกชั้นนึงนะครับถ้าเกิดเราไปขุดชั้นที่สามเนี่ย เราจะไม่สามารถปีนขึ้นไปข้างบนได้นะครับ อันนี้โปรดระวังไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครไปขุดชั้นที่สามแล้ว เราจะปีนขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะ แต่ว่ามันขึ้นมาเป็นภูเขานะครับ แต่เราขึ้นไปข้างบนไม่ได้ แต่ชั้นที่สองกับชั้นที่หนึ่งที่เราขุดขึ้นมาเนี่ย เราสามารถขึ้นไปได้นะครับ จากชั้นพื้นล่างนะครับ โดยการใช้ก็ง่ายๆนะครับ กดปุ่ม A นะครับ กดหนึ่งทีคือสร้างนะครับ กดอีกทีคือทุบนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มนนะครับ เรากดสร้างขึ้นมาแล้วก็ทุบไปหนึ่งทีครับ เขาจะมน แต่ถ้าทุบอีกทีคือจะหายเป็นช่องสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับพึงระวังเรื่องของกีดขวางนะครับ ก่อนเราจะสร้างเมืองเราต้องเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนนะ ต่อไปแล้วก็มาใช้พวกขุดน้ำตกนะครับ โดยการจะทำพวกขุดน้ำตกได้เนี่ยเราต้องมีพื้นที่เผื่อสองช่องนะครับคือด้านหน้าและด้านหลังนะถ้าเกิดมีช่องเดียวเราจะไม่ไม่สามารถเจาะน้ำตกได้นะครับอันนี้เพื่อนๆต้องระวังไว้ด้วยนะถ้าเกิดจะอยากจะทำน้ำตกนะ โดยการเจาะก็จะเหมือนกับการขุดครับผมโดยการเจาะนะครับเจาะหนึ่งทีคือเจาะนะครับแล้วขุดเจาะอีกทีตรงบริเวณเดิมก็คือการกลบนะครับ ส่วนใครอยากให้เป็นมุมมนๆนะ ก็ไปเจาะตรงมุมนะครับก็จะมนพอดีครับเหมือนกับการขุดเลย ข้อควรระวังนะครับเราไม่สามารถเจาะใกล้กับ บ้านหรือสิ่งปลูกสร้างได้นะครับ ควรเว้นช่องไว้นะถ้าเกิดติดเกินไปเนี่ยเราจะไม่สามารถเจาะได้นะหรือว่าหมิ่นมุมเกินไปอย่างเช่นตัวอย่างของแอดมินนะหมิ่นมุมภูเขาเนี่ยครับก็จะไม่สามารถเจาะได้เช่นกันครับ เมื่อเสร็จน้ำตกแล้วต่อไปเราจะไปเริ่มทำพื้นกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างน้ำตกของหมู่บ้านแอดมินนะเดี๋ยวเราไปทำพื้นกันต่อเลยครับ โดยลายพื้นนะครับจะแบ่งเป็นสี่ประเภทนะครับ คือมีลายพื้นธรรมดาครับคือเป็นพื้นหญ้านะ แล้วก็พื้นดินกับทรายนะครับโดยพื้นดินกับทรายเนี่ยสามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับส่วนพื้นหินพื้นอิฐพื้นปูนพื้นไม้นะครับอันนี้จะเป็นพื้นแข็งครับโดยเวลาเดินจะมีเสียงแตกต่างกันนะส่วนอันสุดท้ายจะเป็น custom design ครับอันนี้จะเป็นเราสามารถโหลดลายได้นะครับอันนี้แอดมินจะแนะนำภายในคลิปต่อไปนะว่า custom design ทำลายเนี่ยทำยังไงนะ แนะนำเล็กๆนะครับถ้าเกิดเราอยากปลูกมะพร้าวกลางเมืองเนี่ยให้เราวาดพื้นทรายขึ้นบนกลางเมืองครับแล้วก็เอาต้นมะพร้าวมาปลูกซึ่งปกติเนี่ยมะพร้าวจะโตในพื้นหญ้าไม่ได้ใช่ไหมมันจะโตอยู่ในพื้นทรายริมหาดแต่ถ้าเราทำแบบนี้เราจะสามารถปลูกมะพร้าวกลางเมืองได้เลยนะโดยปลูกอยู่บนพื้นทรายที่เกิดจากลายที่วาดนะครับ ส่วนวิธีการใช้แอปทำพื้นก็เหมือนเดิมกับตอนทำภูเขาแล้วก็น้ำตกเลยครับคือกดปุ่ม A เหมือนเดิมครับกดหนึ่งทีคือปาดกดอีกทีคือลบนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากทำมุมมนๆนะครับให้เราไปตรงมุมของขอบ พื้นที่เราวาดไว้นะครับโดยเราจะต้องใช้กับพื้นที่มีจำนวนสองช่องหรือสามช่องขึ้นไปนะครับกับช่องเดียวจะเป็นการลบเหมือนเดิมนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องระวังไว้ด้วยนะอาจจะเป็นลบพื้นตัวเก่าออก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเราจะได้พื้นสวยๆมาแต่งเมืองกันแล้วครับ โดยการตกแต่งลายพื้นเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ลายที่เป็นพื้นใสนะครับวาดทับลงไปลายบนพื้นได้เลยนะจะได้ลายที่มาทับขึ้นมาเพื่อเพื่อให้มันแตกต่างจากลายพื้นเดิมที่มีอาจจะไม่ซ้ำกันนะครับอันนี้อยู่ที่แต่ละคนออกแบบนะครับโดยแอดมินจะสอนในคลิป custom design ในครั้งต่อไปนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะวาดขึ้นมาเองก็ได้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสอนใช้แอป Island Designer ของแอดมินอยู่บ้านในวันนี้นะครับ สุดท้ายก่อนจากกันวันนี้นะครับแอดมินฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube อยู่บ้านหรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจคอมเมนต์ติชมเนื้อหาต่างๆเพื่อให้แอดมินนำไปพัฒนาในการปรับปรุงคลิปในครั้งต่อไปและขอบคุณเป็นพระคุณอย่างสูงครับวันนี้ แอดมินอยู่บ้านและช่อง YouTube อยู่บ้านลาไปก่อนครับ